สรุปภาพรวมหลังตลาดหุ้นสหรัฐปิดวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันยี่สิบห้า ตลาดหุ้นสหรัฐปิดบวกหลังเฟดคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายระบุความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจที่เพิ่มขึ้น โบอิ้ง เทสลาติดอันดับผู้ทำกำไรสูงสุด โดย Investopedia เผยแพร่วันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันยี่สิบห้า เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาในสหรัฐแปลและเรียบเรียงโดยไอเดียลงทุน หุ้นสหรัฐปิดบวกในวันพุธเนื่องจากเฟเดอรัลรีเซิร์ฟตัดสินใจคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้โดยระบุว่ามุมมองทางเศรษฐกิจมีความไม่แน่นอนเพิ่มขึ้น ดัชนีดาวโจนส์ Industrial Average และ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับขึ้น ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ ขณะที่ NASDAQ Composite ซึ่งมีหุ้นเทคโนโลยีเป็นหลักปรับเพิ่ม หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ขณะนี้หุ้นได้ปิดบวกใน สาม จาก สี่ ช่วงล่าสุดขณะที่ตลาดกำลังฟื้นตัวจากการเทขายที่ยาวนาน ก่อนเข้าสู่สัปดาห์นี้ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย และ NASDAQ Composite ได้ปรับลดลงติดต่อกัน สี่ สัปดาห์ เนื่องจากความเชื่อมั่นของนักลงทุนถูกบั่นทอนจากความไม่แน่นอน เกี่ยวกับผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากนโยบายของทำเนียบขาวภายใต้ ประธานาธิบดีทรัมป์โดยเฉพาะเรื่องภาษีศุลกากร และความกังวลว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจของสหรัฐอาจชะลอตัวลงอย่างมีนัยสำคัญ Federal Reserve ซึ่งถูกคาดหมายไว้แล้วว่าจะคงอัตราดอกเบี้ยต่อไปได้กล่าวในแถลงการเมื่อวันพุธหลังการประชุมกำหนดนโยบาย สอง วันว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจยังคงขยายตัวในอัตราที่แข็งแกร่ง อย่างไรก็ตามธนาคารกลางระบุเพิ่มเติมว่า ความไม่แน่นอนเกี่ยวกับแนวโน้มเศรษฐกิจได้เพิ่มสูงขึ้น สรุปภาพรวมคาดการณ์เศรษฐกิจของ Federal Reserve ซึ่งออกทุกไตรมาสแสดงให้เห็นว่าคณะกรรมการนโยบายได้ปรับลดคาดการณ์การเติบโตทางเศรษฐกิจในปี สองพันยี่สิบห้า ขณะที่มองว่าเงินเฟ้อจะปรับเพิ่มขึ้นมากกว่าที่ประเมินไว้เมื่อ สาม เดือนก่อน โดยสมาชิกคณะกรรมการยังคาดว่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ย สอง ครั้งในปี สองพันยี่สิบห้า ประธานเฟดเจโรม พาวเวลกล่าวในการแถลงข่าวหลังการประชุมว่าเฟดอยู่ในสถานะที่พร้อมจะตอบสนองต่อสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้น และยังไม่รีบปรับอัตราดอกเบี้ยเนื่องจากกำลังรอความชัดเจนเพิ่มเติมเกี่ยวกับผลกระทบจากนโยบายของรัฐบาลทรัมป์อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สิบ ปี ซึ่งปรับลดลงในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนื่องจากความกังวลเกี่ยวกับเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นอยู่ที่ สี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงท้ายของวันพุธลดลงจากระดับสูงสุดระหว่างวันที่ สี่จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ และอยู่ในระดับต่ำที่สุดในรอบกว่า หนึ่ง สัปดาห์ โบอิ้งเป็นผู้นำกลุ่มหุ้นที่ปรับตัวขึ้นใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย และดาวโจนส์ในวันพุธโดยเพิ่มขึ้นเกือบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หลังจากผู้ผลิตเครื่องบินรายนี้บรรลุข้อตกลงขายเครื่องบินเพิ่มให้กับ Japan Airlines บรรยากาศในตลาดยังได้รับแรงหนุนจากคำกล่าวของ ซี เอฟ โอ ไบรอัน เวดซึ่งกล่าวในงานประชุมช่วงเช้าวันนี้ว่าฐานะเงินสดของบริษัทได้ปรับตัวดีขึ้น หุ้นของบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีทั่วโลก ซึ่งเผชิญกับความผันผวนในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาต่างปรับตัวขึ้นทั่วกระดาน ผู้ผลิตรถ อี วี Tesla ซึ่งสูญเสียมูลค่าตลาดไปราวครึ่งหนึ่งในช่วง สาม เดือนที่ผ่านมาปรับเพิ่มขึ้นเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ Nvidia บวกประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ โดยฟื้นตัวจากการขาดทุนเมื่อวาน ซึ่งเกิดขึ้นหลังการนำเสนอที่หลายฝ่ายจับตามองโดย ซี อี โอ เจนเซนหวง ขณะเดียวกัน Apple Microsoft Alphabet Amazon Meta Platform และ Broadcom ต่างก็ปรับตัวขึ้นเช่นกัน ท่ามกลางหุ้นเทคโนโลยีชื่อดังอื่นๆ หุ้นของแพลตฟอร์มโฆษณา AppLovin และผู้ผลิตเซิร์ฟเวอร์ Super Micro Computer ซึ่งเป็น สอง ตัวที่นักลงทุน เอ ไอ ให้ความสนใจแต่ปรับตัวลงแรงเมื่อวานต่างเพิ่มขึ้นราว หกเปอร์เซ็นต์ หุ้นของ Intel ซึ่งก่อนเปิดตลาดวันนี้ได้ปรับขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นับตั้งแต่ผู้ผลิตชิปรายนี้แต่งตั้ง ซี อี โอ คนใหม่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วร่วงลง เจ็ดเปอร์เซ็นต์และกลายเป็นผู้นำในการปรับตัวลงของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย Strategy เป็นหนึ่งในผู้ถือบิตคอยน์รายใหญ่ที่สุดในโลกพุ่งขึ้นกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์นำหน้าหุ้นบวกใน NASDAQ เนื่องจากราคาสินทรัพย์ดิจิทัลดังกล่าวปรับตัวสูงขึ้น โดยบิตคอยน์ซื้อขายล่าสุดที่ แปดหมื่นห้าพันแปดร้อย ดอลลาร์เพิ่มขึ้นจากระดับต่ำสุดที่ แปดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์ในช่วงข้ามคืน ฟิวเจอร์ทองคำปรับขึ้น ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์มาอยู่ที่ สามพันหกสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์เข้าใกล้ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ ขณะที่ฟิวเจอร์เวสต์เท็กซัสอินเตอร์มีเดียซึ่งเป็นมาตรฐานน้ำมันดิบสหรัฐเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์สู่ระดับ หกสิบเจ็ดจุดสองศูนย์ ดอลลาร์ต่อบาร์เรล นี่คือผู้เคลื่อนไหวหลักใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ในวันพุธ หุ้นที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างน่าจับตามอง หุ้นของบริษัทยักษ์ใหญ่โบอิ้งทะยาน หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์กลายเป็นหุ้นที่ทำผลงานดีที่สุดใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย วันพุธการปรับตัวขึ้นนี้มาจากสัญญาณบวกหลายประการสำหรับผู้ผลิตเครื่องบินรายนี้ รวมถึงการประกาศว่า Japan Airlines ได้สั่งซื้อเครื่องบิน Boeing เจ็ดสามเจ็ดถึงแปด จำนวน สิบเจ็ด ลำ นอกจากนี้ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินไบรอันเวสของ Boeing ยังกล่าวลดทอนความเป็นไปได้ของผลกระทบจากภาษีศุลกากรของสหรัฐที่จะมีต่อบริษัท ขณะที่นักวิเคราะห์จาก Bank of America ระบุว่าคาดว่า Boeing จะสามารถส่งมอบเครื่องบินในเดือนมีนาคมเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อน Super Micro Computer เปิดตัวระบบใหม่ที่ผสานแพลตฟอร์ม Blackwell Ultra ซึ่งเป็นชิปรุ่นล่าสุดด้านปัญญาประดิษฐ์จาก Nvidia ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการอัปเดตนี้ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับงาน เอ ไอ ที่ซับซ้อน เช่นการฝึกโมเดลกราฟิก และการสร้างภาพ Super Micro ปรับขึ้น ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ในวันพุธทวงคืนส่วนหนึ่งของการขาดทุนหนักที่เกิดขึ้นในช่วงการซื้อขายก่อนหน้า หุ้นของ Caesars Entertainment พุ่งขึ้น ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์หลังผู้ประกอบการรีสอร์ทและคาสิโนรายนี้ประกาศว่าจะมีสมาชิกอิสระเพิ่มอีกสองคนเข้ามาในคณะกรรมการบริหาร โดยจะเป็นผู้บริหารจากไอคานเอ็นเตอร์ไพรส์ทั้งสองรายผู้ก่อตั้ง และผู้ถือหุ้นควบคุมของบริษัทลงทุน คือคานไอคานเคยระบุไว้ก่อนหน้านี้ว่าเขาจะไม่เข้ามาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการดำเนินงานของซีซ่า อย่างไรก็ตามหลังการตกลงเรื่องบอร์ดนักลงทุนรายใหญ่ผู้นี้ได้กล่าวถึงความเป็นไปได้ในการพิจารณาทางเลือกเชิงกลยุทธ์สำหรับธุรกิจดิจิทัลของบริษัทเกมรายนี้ หุ้นที่ปรับตัวลดลงอย่างมีนัยสำคัญ หุ้นของ Intel ไม่สามารถต่อยเอาช่วงบวกติดต่อกัน ห้า วันได้ โดยร่วงลงมากที่สุดในบรรดาหุ้น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย วันพุธด้วยการลดลง หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ความตื่นตัวต่อหุ้นนี้ เมื่อไม่นานมานี้หมุนรอบประเด็นที่ผู้ผลิตชิปรายนี้แต่งตั้งลิปบูตัน ผู้คร่ำหวอดในอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์เป็น ซี อี โอ คนใหม่ ผู้บริหารระดับสูงรายนี้ ซึ่งเข้ารับตำแหน่งผู้นำ Intel อย่างเป็นทางการในสัปดาห์นี้ มีรายงานว่าได้พูดถึงการปรับโครงสร้างครั้งสำคัญรวมถึงการลดพนักงานระดับกลางการเปลี่ยนแปลงกระบวนการผลิต และการปรับแนวทางด้าน เอ ไอ หุ้นของ Progressive ลดลง สามจุด จุดห้าเปอร์เซ็นต์หลังบริษัทประกันรายนี้ เปิดเผยผลการดำเนินงานเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า แม้ว่าบริษัทจะทำผลงานเติบโตด้านเบี้ยประกัน และกำไรสุทธิเมื่อเทียบกับปีก่อนได้อย่างแข็งแกร่ง แต่ Progressive รายงานการขาดทุนสุทธิก่อนภาษีจากการขายหลักทรัพย์เป็นเงิน หนึ่งร้อยสิบ ล้านดอลลาร์ลดลงอย่างมากจากที่เคยกำไร แปดสิบ ล้านดอลลาร์ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ หุ้นของบริษัท Biopharma Gilead Sciences ปรับลง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์หลังมีรายงานว่าหน่วยงานด้านสาธารณสุขของสหรัฐกำลังพิจารณาลดเงินทุนสนับสนุนของรัฐบาลกลางที่ใช้ป้องกัน เอช ไอ วี ลงอย่างมากการรักษา เอช ไอ วี ซึ่งรวมถึงยาป้องกันก่อนการสัมผัสเชื้อสำหรับผู้ที่เสี่ยงติดเชื้อคิดเป็นสัดส่วนมากกว่าครึ่งหนึ่งของรายได้กิเลียดในปีที่แล้ว กลุ่ม Magnificent Seven ยังอยู่หรือไม่ กลุ่ม Magnificent Seven ดูจะไม่สวยงามนักในปีนี้ Meta Platform ในสัปดาห์นี้กลายเป็นหุ้นเทคโนโลยีรายใหญ่ตัวสุดท้ายในกลุ่มที่ร่วงลงสู่แดนลบขณะที่ตัวอื่นๆ อย่าง Apple Microsoft Nvidia Alphabet Amazon และ Tesla ต่างปรับลดลงระหว่าง แปดเปอร์เซ็นต์ถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เมื่อปิดตลาดวันพุธนับตั้งแต่ต้นปี หุ้นกลุ่ม Magnificent Seven ถือบทบาทสำคัญในตลาดหุ้นสหรัฐมาตั้งแต่ช่วงสิ้นปี สองพันยี่สิบสอง เมื่ออัตราเงินเฟ้อเริ่มชะลอตัวลง และความนิยมอย่างล้นหลามของ ChatGPT จาก OpenAI ได้จุดประกายการปรับตัวขึ้นของ เอ ไอ จนเกิดแนวคิด Magnificent Seven โดยบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีเหล่านี้คิดเป็นสัดส่วนมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของการปรับขึ้นใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ในปี สองพันยี่สิบสาม และ สองพันยี่สิบสี่ Boston Partner กลุ่ม Magnificent Seven กำลังเสียโมเมนตัมหรือไม่ สองดัชนีเพิ่มขึ้นมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ในแต่ละปีดังกล่าว ถือเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นักวิเคราะห์ตลาดบางรายเตือนมานานแล้วว่าการปรับขึ้นแบบกระจุกตัวเช่นนี้อาจไม่ยั่งยืน และมีหลักฐานบ่งชี้ว่าการที่กลุ่ม Magnificent Seven ครองตลาดมากเกินไปได้ย้อนกลับมาทำร้ายตลาดหุ้นในปีนี้ โดยหุ้นกลุ่มนี้ลดลงเกือบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นับตั้งแต่ต้นปีขณะที่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ลดลงราว สี่เปอร์เซ็นต์และดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แบบถ่วงน้ำหนักเท่ากันปรับลดน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์กลุ่ม Magnificent Seven ร่วงเข้าสู่ภาวะปรับฐานเมื่อเดือนที่แล้ว กลุ่ม Magnificent Seven เข้าสู่ภาวะปรับฐานอย่างเป็นทางการในช่วงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ ก่อนที่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย จะปรับฐานเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ขณะที่ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แบบถ่วงน้ำหนักเท่ากันยังไม่เข้าสู่ภาวะปรับฐานจนถึงการปิดตลาดวันพุธ ดังนั้นเมื่อเราพิจารณาการปรับตัวลงของตลาดสหรัฐในปีนี้ ผมคิดว่าการเปลี่ยนแปลงมุมมองที่มีต่อกลุ่ม Magnificent Seven มีผลกระทบในประเทศมากกว่าประเด็นข่าวการค้าแม้ว่าทั้งสองปัจจัยจะมีความสำคัญ นักวิเคราะห์ของดอยแบงก์จิมเรดเขียนในบันทึกเมื่อวันพุธ หุ้นกลุ่ม Magnificent Seven โดนกระทบหนักเป็นพิเศษในปีนี้จากความไม่แน่นอนที่เพิ่มขึ้นทั้งในวอลล์สตรีทและกลุ่มผู้บริโภคทั่วไป โดยเฉพาะหลังการเปิดตัวโมเดล เอ ไอ แบบ Open Source ที่มีประสิทธิภาพสูงอย่างน่าประหลาดใจจากสตาร์ทอัพจีนชื่อ DeepSeek เมื่อปลายเดือนมกราคม ซึ่งทำให้เกิดแรงเทขายตามมากลุ่มนี้ยังฟื้นตัวยากจากความกังวลที่เพิ่มขึ้นเกี่ยวกับผลกระทบทางเศรษฐกิจของมาตรการภาษีจากรัฐบาล หุ้น อินเทล ร่วงทำไมช่วงบวก ห้า วันจึงสิ้นสุด หุ้น อินเทล ร่วงลงในวันพุธทำให้มีความเสี่ยงที่จะยุติช่วงขาขึ้นติดต่อกัน ห้า วันหุ้นของผู้ผลิตชิปรายนี้ ปรับลดลง หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์สู่ระดับ ยี่สิบสี่จุดหนึ่งเจ็ด ดอลลาร์ ขณะที่ดัชนีหลักอย่าง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับขึ้น ศูนย์จุด จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนถึงวันพุธหุ้น อินเทล ขยับขึ้นติดต่อกัน ห้า วัน โดยเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นับตั้งแต่ สิบสอง มีนาคม ซึ่งเป็นวันที่บริษัทประกาศว่าจะตั้งลิปบูตัน อดีตสมาชิกคณะกรรมการบริหารเป็น ซี อี โอ คนใหม่ ขณะที่ดัชนีฟิลาเดลเฟียเซมิคอนดักเตอร์ซึ่งติดตามหุ้นผู้ผลิตและออกแบบชิปรายใหญ่ในสหรัฐปรับขึ้นเพียง สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ในช่วงเวลาเดียวกัน ยังไม่ชัดเจนว่าสิ่งใดกดดัน Intel ตั้งแต่ช่วงเช้าวันพุธอาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ราคาหุ้นปรับลงหนึ่งวันหลังจาก ซี อี โอ Nvidia เจนเซนหวงกล่าวสุนทรพจน์ในงานสำคัญ หรือไม่ก็นักลงทุนอาจฉวยโอกาสขายทำกำไรหลังจากราคาหุ้นพุ่งแรง หรือปรับพอร์ตการลงทุนก่อนการตัดสินใจอัตราดอกเบี้ยของเฟด หุ้นเทสลาพุ่งแรงมีสองปัจจัยหนุน หุ้นเทสลาปรับตัวขึ้นในวันพุธหลังจากราคาที่ร่วงต่อเนื่องมาหลายสัปดาห์ทำให้นักวิเคราะห์ของแคนเตอร์ฟิตเจอรันอันเดรสเชพพาร์ดปรับคำแนะนำขึ้นโดยปรับเรตติ้งเป็นซื้อจากเดิมถือ โดยอ้างถึงปัจจัยกระตุ้นที่เป็นรูปธรรมสำหรับหุ้น นักลงทุนกังวลมานานเกี่ยวกับความเสียหายต่อแบรนด์เทสลาจากที่อีลอน มัสก์เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองอย่างไรก็ตามหุ้นเทสลาขยับขึ้น สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ปิดที่ สองร้อยสามสิบห้าจุดแปดหก ดอลลาร์ ขณะที่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย และดาวโจนส์ Industrial Average ต่างเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์และ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ตามลำดับ เฟดมีส่วนช่วยหนุนหุ้นส่วนใหญ่โดยหุ้นหลายตัวดีดตัวขึ้น ในขณะที่ประธานเจโรมพาวเวลกล่าวกับนักลงทุนในช่วงบ่ายวันพุธโดยเฟดยังคงคาดการณ์ว่าจะลดอัตราดอกเบี้ยในปี สองพันยี่สิบห้า แม้จะมีความไม่แน่นอนที่เพิ่มขึ้น และเงินเฟ้อที่อาจสูงขึ้นจากนโยบายภาษีหุ้นกลุ่มยานยนต์ส่วนใหญ่ก็ปรับขึ้นเช่นกันโดยหุ้น General Motors และ Ford Motor เพิ่มขึ้น สองจุดสามเปอร์เซ็นต์และ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ตามลำดับสำหรับเชฟพาร์ดเขามองว่าการร่วงลงเมื่อไม่นานมานี้รุนแรงเกินไปเรามองว่าการเทขายครั้งล่าสุดเป็นโอกาสที่น่าสนใจสำหรับนักลงทุนที่มีมุมมองเกิน สิบสอง เดือน และยอมรับความผันผวนได้ เขาเขียน เชฟพาร์ดเชื่อว่าปัจจัยที่จะหนุนราคาหุ้นในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าได้แก่การเริ่มจำหน่ายระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติเต็มรูปแบบหรือ เอฟ เอส ดี ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ช่วยขับขี่ระดับสูงสุดของเทสลาในจีนภายในไตรมาสนี้ และเริ่มขาย เอฟ เอส ดี ในยุโรปในครึ่งแรกของปี สองพันยี่สิบห้า พร้อมทั้งเปิดตัวบริการโรโบแท็กซี่ในครึ่งหลังของปี สองพันยี่สิบห้า เปิดตัวรุ่นรถใหม่ในครึ่งหลังของปี สองพันยี่สิบห้า และผลิตและจำหน่ายหุ่นยนต์ในปี สองพันยี่สิบหก เชฟพาร์ดคงราคาเป้าหมายที่ สี่ร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์ การปรับคำแนะนำขึ้น แต่คงราคาเป้าหมายไว้เท่าเดิมบ่งชี้ว่ามีบางอย่างกำลังเกิดขึ้นกับหุ้นตัวนี้ โดยช่วงนี้มีหลายปัจจัยที่นักลงทุนต้องติดตาม ผู้ถือหุ้นเทสลาต้องเตรียมพร้อมรับมือกับความผันผวนอยู่เสมอตลอดปีที่ผ่านมาราคาหุ้นเคลื่อนไหวในช่วง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ดอลลาร์ถึง สี่ร้อยแปดสิบเก้า ดอลลาร์ หุ้นเทสลาร่วงรวมกัน เก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ในช่วงวันจันทร์และวันอังคารความเชื่อมั่นของนักลงทุนอ่อนลงท่ามกลางประมาณการส่งมอบรถในไตรมาสแรกและตลอดปีที่ลดลง ราคาเป้าหมายของโบรกเกอร์ต่างๆที่ปรับลดลงการแข่งขันที่รุนแรงขึ้นจากผู้ผลิต อี วี จีน บี วาย ดี คำถามเกี่ยวกับความสามารถของเทสลาในการกำหนดราคาสำหรับระบบช่วยขับขี่ระดับสูงสุดขณะที่ผู้ผลิตรถยนต์รายอื่นๆพัฒนาทางเลือกได้ดีขึ้นและการประท้วงด้วยเหตุผลทางการเมืองที่โรงงานของเทสลา มัสก์ปรากฏตัวในรายการแฮนนิตี้ของ Fox News ในคืนวันอังคาร และกล่าวถึงการประท้วงส่วนหนึ่งในบทสัมภาษณ์ ผมตกใจมากที่ได้เห็นความเกลียดชังและความรุนแรงในระดับนี้จากฝ่ายการเมืองซ้าย มัสก์กล่าวเทสลาเป็นบริษัทที่รักสงบเราไม่เคยทำอะไรที่เลวร้าย ส่วนใหญ่ในการสัมภาษณ์กับชอนแฮนนิตี้มุ่งเน้นไปที่ SpaceX และการกลับมาของนักบินอวกาศสองคน ซึ่งติดอยู่บนสถานีอวกาศนานาชาติตั้งแต่เดือนมิถุนายน หลังจากยานอวกาศของโบอิ้งประสบปัญหาทางเทคนิคมัสก์ยังกล่าวถึงกระทรวงเพิ่มประสิทธิภาพรัฐบาลของประธานาธิบดีทรัมป์ซึ่งอยู่ภายใต้การกำกับของเขาหนี้ของเราเพิ่มขึ้นสูงมากจนแค่ ดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายก็เกินงบประมาณกลาโหมทั้งหมดแล้ว มัสก์ระบุขณะปกป้อง โดยไม่คำนึงถึงเจตนาของมัสก์ในวันอังคารเขา และดอจะแพ้คดีความสำคัญเกี่ยวกับการปิดหน่วยงาน ยู เอส เอ ไอ ดี โดยผู้พิพากษาศาลแขวงสหรัฐทีโอดอร์ชงตัดสินให้ดอจะไม่สามารถดำเนินงานในแบบที่เคยทำได้อีก ช่วงนี้มีประเด็นรอบด้านที่สร้างความสับสนเกี่ยวกับหุ้นเทสลานักลงทุนจึงตอบสนองด้วยการเทขายหุ้นเมื่อเข้าสู่การซื้อขายวันพุธหุ้นเทสลาร่วงลงประมาณ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นับตั้งแต่พิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่งเมื่อ ยี่สิบ มกราคมอย่างไรก็ตามราคาหุ้นร่วงลงมากพอสำหรับมุมมองของแคนเตอร์โดยเชฟพาดพึงพอใจที่จะเข้าซื้อในราคาปัจจุบัน โดยรวมแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของนักวิเคราะห์ที่ติดตามหุ้นเทสลาแนะนำซื้อตามข้อมูลของ FactSet ซึ่งค่าเฉลี่ยการแนะนำซื้อสำหรับหุ้นใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย อยู่ที่ราว ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ราคาเป้าหมายเฉลี่ยของนักวิเคราะห์สำหรับหุ้นเทสลาอยู่ที่ประมาณ สามร้อยหกสิบเจ็ด ดอลลาร์ หุ้นของพันธมิตร Nvidia เหล่านี้ได้แรงหนุนในวันพุธ หุ้นของพันธมิตร Nvidia หลายรายทะยานขึ้นในวันพุธหลังการแถลงที่หลายฝ่ายจับตามองของ ซี อี โอ เจนเซนหวงเมื่อวานนี้ Coherent ซึ่งผลิตชิ้นส่วนที่ใช้ในศูนย์ข้อมูลเห็นราคาหุ้นพุ่งขึ้นเกือบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ขณะที่หุ้นของผู้ผลิตเซิร์ฟเวอร์ซูเปอร์ไมโครและแอมฟีนอลซึ่งผลิตสายเคเบิลทองแดงสำหรับ Nvidia ต่างเพิ่มขึ้นราว หกเปอร์เซ็นต์ส่วนหุ้น Corning Lumentum และ Fabrinet ก็ปรับตัวขึ้นเช่นกันขณะที่นักวิเคราะห์จาก เจ พี Morgan บอกกับลูกค้าว่าบริษัทเหล่านี้อาจเตรียมพร้อมสำหรับการเติบโตเมื่อบรรดาลูกค้า Nvidia ขยายขีดความสามารถด้านปัญญาประดิษฐ์ นักวิเคราะห์ระบุว่าหวง บรรเทาความกังวลของนักลงทุน ด้วยการบอกผู้เข้าร่วมงาน จี ที ซี ว่าเขาเชื่อว่าการลงทุนด้านศูนย์ข้อมูลอาจเกิน หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์ภายในปี สองพันยี่สิบแปด เจ พี Morgan กล่าวว่านักลงทุนบางส่วนกังวลเกี่ยวกับผลกระทบของโมเดล เอ ไอ ต้นทุนต่ำอย่าง อาร์ หนึ่ง ของ DeepSeek ต่อความเต็มใจของบริษัทต่างๆ ในการลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน เอ ไอ นักวิเคราะห์จากเวดบุตกล่าวว่า พวกเขาคาดหวังว่าความต้องการชิ้นส่วนของ Nvidia จะสูง และอาจส่งผลกระเพื่อมเป็นวงกว้าง โดยประเมินว่าทุก หนึ่ง ดอลลาร์ที่ใช้ไปกับชิปของ Nvidia อาจก่อให้เกิดมูลค่าเพิ่ม แปดถึงสิบ ดอลลาร์ ในระบบนิเวศเทคโนโลยี ครอบคลุมตั้งแต่ผู้ให้บริการคลาวด์ขนาดใหญ่ ซอฟต์แวร์การก่อสร้างศูนย์ข้อมูลความปลอดภัยไซเบอร์ไปจนถึงความต้องการพลังงาน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย พลิกเป็นบวกในสัปดาห์นี้ ด้วยการปรับตัวขึ้นอย่างแข็งแกร่งในวันพุธ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ขยับเข้าสู่แดนบวกสำหรับสัปดาห์นี้ ขณะที่ดัชนีหลักพยายามจะยุติช่วงขาดทุน สี่ สัปดาห์ติดต่อกัน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับขึ้น ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์นับตั้งแต่ต้นสัปดาห์ ขณะที่ดาวโจนส์ Industrial Average บวก หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ส่วน NASDAQ Composite ซึ่งก็ลดลง สี่ สัปดาห์ติดเช่นกันปรับตัวลดลงเพียงเล็กน้อยในสัปดาห์นี้ แม้ว่าจะปรับขึ้นใน สาม จาก สี่ ช่วงการซื้อขายหลังสุด แต่ดัชนีหลักแต่ละตัวก็ยังคงลดลงอย่างมากในเดือนมีนาคมนี้ โดย NASDAQ นำการปรับลดด้วยสัดส่วนเกือบ หกเปอร์เซ็นต์ นักวิเคราะห์มีมุมมองอย่างไรเกี่ยวกับงาน จี ที ซี ของ Nvidia การกล่าวสุนทรพจน์หลักในงาน จี ที ซี ของ ซี อี โอ Nvidia เจนเซนหวง ซึ่งหลายคนรอคอยไม่ได้ส่งผลเชิงบวกที่โดดเด่นต่อตัวหุ้นมากนักแม้ว่านักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ยังคงเชื่อมั่นในโอกาสเติบโตที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ นักวิเคราะห์จากเบนมาร์กระบุว่าปฏิกิริยาที่ค่อนข้างเงียบของตลาดเกิดจาก บริษัทได้ย้ำแผนงานที่เคยพูดถึงกันมาก่อนแล้ว พร้อมย้ำราคาเป้าหมายที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์แม้ว่าคำปราศัยของเจนเซนอาจไม่ได้เป็น ผู้กอบกู้ ราคาหุ้นที่กำลังลดลงอย่างที่หลายคนหวังไว้แต่เราก็สงสัยว่าบริษัทจะพูดอะไรได้มากกว่านี้อีก นักวิเคราะห์กล่าวเสริม ในงานดังกล่าว Nvidia ระบุว่าชิป Blackwell Ultra จะออกสู่ตลาดภายในปีนี้ ตามด้วยแพลตฟอร์มรุ่นถัดไปที่เรียกว่า Vera Rubin ในปี สองพันยี่สิบหก และ Rubin Ultra ในปี สองพันยี่สิบเจ็ด โดยการประกาศเหล่านี้ส่วนใหญ่สอดคล้องกับสิ่งที่นักวิเคราะห์คาดไว้แม้ว่ามอร์แกนสแตนลีย์จะระบุว่า Nvidia ชี้ให้เห็นอย่างชัดเจน ถึงศักยภาพในการเป็นผู้นำผลิตภัณฑ์ด้าน เอ ไอ ไปจนถึงอย่างน้อยปี สองพันยี่สิบเจ็ด มอร์แกนสแตนลีย์ระบุเพิ่มเติมว่าผู้ผลิตชิปรายนี้ยังได้เน้นย้ำถึงพันธสัญญาที่เข้มแข็งจากลูกค้ารายใหญ่ด้านคลาวด์ในขณะที่เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์กำลังขยายตัวพร้อมคงคำแนะนำมากกว่าตลาด และให้ราคาเป้าหมาย หนึ่งร้อยหกสิบสอง ดอลลาร์ นักวิเคราะห์จากเจฟเฟอรี่และซิตี้เห็นพ้องกับมุมมองดังกล่าว โดยย้ำราคาเป้าหมายที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์ และ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ดอลลาร์ ตามลำดับโดยชี้ถึงนวัตกรรม เอ ไอ ที่ก้าวหน้าอย่างรวดเร็วของ Nvidia เมื่อเทียบกับคู่แข่ง หุ้น Nvidia ปรับเพิ่ม สามเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ราว หนึ่งร้อยสิบเก้า ดอลลาร์ ในช่วงการซื้อขายวันพุธด้านราคาหุ้นลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นับตั้งแต่ต้นปี เฟดคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายท่ามกลางความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจ ตามที่คาดการณ์กันอย่างกว้างขวางเฟเดอรัลรีเซิร์ฟคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ขณะรอให้เศรษฐกิจส่งสัญญาณบ่งชี้ แนวโน้มท่ามกลางความไม่แน่นอน เกี่ยวกับผลกระทบจากนโยบายการค้าของประธานาธิบดี ทรัมป์ คณะกรรมการนโยบายของเฟเดอรัลรีเซิร์ฟคงอัตราดอกเบี้ยกองทุนของเฟดในช่วง สี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นตัวกำหนดต้นทุนการกู้ยืมในทุกประเภทของเงินกู้ และอยู่ในระดับสูงพอที่เจ้าหน้าที่เฟดมองว่าเป็นปัจจัยยับยั้งทั้งเงินเฟ้อและการขยายตัวทางเศรษฐกิจ เจ้าหน้าที่เฟดต้องการรักษาอัตราดอกเบี้ยกองทุนของเฟดให้สูงพอที่จะกดเงินเฟ้อ ซึ่งในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาอยู่เหนือเป้าหมาย สองเปอร์เซ็นต์ ของเฟดอย่างต่อเนื่อง แต่ไม่สูงเกินไปจนกระทบธุรกิจถึงขั้นให้คนว่างงานเพิ่มขึ้นอย่างมาก แคมเปญของประธานธิบดีทรัมป์ที่กำหนดภาษีศุลกากรต่อคู่ค้าต่างๆ ทำให้ภาพรวมของเฟดยิ่งซับซ้อน เนื่องจากนโยบายดังกล่าว อาจชะลอเศรษฐกิจและผลักให้เงินเฟ้อสูงขึ้นตามที่ผู้พยากรณ์เศรษฐกิจระบุ และยังก่อให้เกิดความไม่แน่นอนในหมู่ผู้นำธุรกิจและผู้บริโภค ซึ่งอาจส่งผลเสียต่อเศรษฐกิจได้ ความไม่แน่นอนเกี่ยวกับแนวโน้มเศรษฐกิจได้เพิ่มสูงขึ้น คณะกรรมการนโยบายการเงินแบบเปิดของเฟดระบุ มุมมองของเฟดต่อเศรษฐกิจแย่ลงตั้งแต่เดือนธันวาคม ซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายที่เจ้าหน้าที่ได้คาดการณ์ตัวเลขเงินเฟ้ออัตราว่างงานและอัตราดอกเบี้ย ในการประชุมวันพุธสมาชิกคณะกรรมการนโยบายการเงินแบบเปิดของเฟดคาดการณ์ว่าอัตราว่างงานจะเพิ่มขึ้นสู่ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ภายในสิ้นปีสูงขึ้นจาก สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ในเดือนธันวาคม ขณะที่อัตราเงินเฟ้อเมื่อวัดจากดัชนีการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคลพื้นฐานจะเพิ่มขึ้น สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ในรอบปีเพิ่มขึ้นจาก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ตามที่เคยคาดไว้ในเดือนธันวาคม ส่วนผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ จี ดี พี จะเติบโต หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ลดลงจากที่เคยคาดไว้ล่าสุดที่ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หุ้นโบอิงพุ่งหลังเจแปนแอร์ไลน์สั่งซื้อเพิ่มและ ซี เอฟ โอ ให้มุมมองเชิงบวก หุ้นโบอิงพุ่งขึ้นในวันพุธหลังจากเจแปนแอร์ไลน์ประกาศว่าบริษัทได้สั่งซื้อเครื่องบินโบอิงเจ็ดสามเจ็ดถึงแปด รุ่นใหม่จำนวน สิบเจ็ด ลำสายการบินระบุว่าจะเพิ่ม สิบเจ็ด ลำดังกล่าวจากที่เคยสั่งซื้อ ยี่สิบเอ็ด ลำไว้ในเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสาม และเครื่องบินอีก สิบเอ็ด ลำจาก Airbus ที่จะนำมาแทนโบอิงเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด รุ่นเก่าโดยเครื่องบิน โบอิง เจ็ดสามเจ็ดถึงแปด ทั้งหมด สามสิบแปด ลำคาดว่าจะเริ่มส่งมอบให้สายการบินในปีงบประมาณ สองพันยี่สิบหก ขณะที่เครื่องบินอื่นๆจาก Boeing และ Airbus คาดว่าจะส่งมอบในปีงบประมาณ สองพันยี่สิบเจ็ด และ สองพันยี่สิบแปด อีกด้านหนึ่งในวันพุธนักวิเคราะห์จาก Bank of America ระบุว่าบริษัทวิจัยอีกแห่งหนึ่งคือ Aero Analysis Partner คาดการณ์ว่าการส่งมอบเครื่องบินของ Boeing ในเดือนมีนาคมจะสูงกว่าที่ส่งมอบในเดือนที่แล้วและอาจเท่ากับหรือสูงกว่า สี่สิบ ลำที่ส่งมอบในเดือนมกราคม นักวิเคราะห์ยังคงคำแนะนำเป็นกลางโดยให้ราคาเป้าหมายที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์ นอกจากนี้ในวันพุธ ซี เอฟ โอ ของ Boeing Brian Wade กล่าวในงานประชุมอุตสาหกรรมว่า Boeing ไม่เห็นผลกระทบที่เป็นรูปธรรมในระยะสั้นจากภาษีศุลกากรของรัฐบาลทรัมป์ที่กำหนดกับสินค้าประเภทอลูมิเนียมและเหล็ก โดยเวทระบุว่าห่วงโซ่อุปทานของ Boeing ส่วนใหญ่อยู่ในสหรัฐและผลประกอบการไตรมาสแรกดูสอดคล้องกับความคาดหวังตามข้อมูลจากบทถอดความที่จัดทำโดยอัลฟาเซน เราเห็นว่ามีภาระเงินทุนหมุนเวียนน้อยลง เวทกล่าวเมื่อถูกถามเกี่ยวกับไตรมาสแรก ดังนั้นเมื่อเราปิดไตรมาสมันอาจออกมาดีกว่าเดิม และอาจทำให้กระแสเงินสดดีขึ้นเป็นหลักร้อยล้านดอลลาร์ หุ้นโบอิงปรับขึ้นกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์นำหน้าหุ้นกลุ่ม เอส แอนด์ พี ห้าร้อย และดาวโจนส์ในช่วงบ่ายวันพุธ หุ้นที่ร่วงกำลังคุกคามเสาหลักของเศรษฐกิจที่แท้จริง ประธานาธิบดีทรัมป์และที่ปรึกษาของเขาได้มองข้ามการร่วงลงของราคาหุ้นโดยระบุว่าพวกเขาให้ความสำคัญกับเศรษฐกิจที่แท้จริงมากกว่า แต่บรรดานักเศรษฐศาสตร์ชี้ว่าหุ้นที่ร่วงลงอาจบั่นทอนหนึ่งในแรงขับเคลื่อนหลักที่ค้ำจุนการเติบโตของการจ้างงาน หลังตลาดการเงินดิ่งลงเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว จนดัชนีหุ้น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เข้าสู่ภาวะปรับฐานทรัมป์และที่ปรึกษาเศรษฐกิจระดับสูงของเขาได้มองข้ามความกังวลเกี่ยวกับอนาคตของเศรษฐกิจ เพราะท้ายที่สุดแล้วตามที่มีคำกล่าวว่าตลาดหุ้นไม่ใช่เศรษฐกิจแม้ว่ามันจะสะท้อนความคาดหวังของผู้นำธุรกิจก็ตามว่าเศรษฐกิจกำลังมุ่งหน้าไปทางใด ผมไม่กังวล ทรัมป์กล่าวเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เมื่อผู้สื่อข่าวถามถึงการดิ่งลงของตลาดหุ้นหนึ่ง ผมคิดว่าบางคนจะได้ดีลที่ยอดเยี่ยมจากการซื้อหุ้น และพันธบัตรรวมถึงสินทรัพย์อื่น ๆ ที่พวกเขากำลังซื้อผมคิดว่าเราจะมีเศรษฐกิจที่แท้จริงไม่ใช่เศรษฐกิจปลอม อย่างไรก็ดียังมีอย่างน้อยหนึ่งทางที่ตลาดหุ้นสามารถส่งผลต่อเศรษฐกิจที่แท้จริง ซึ่งในที่นี้หมายถึงความสามารถของผู้คนในการไปทำงานได้รับค่าจ้าง และจับจ่ายซื้อสินค้าและบริการการใช้จ่ายของผู้บริโภคเป็นเครื่องยนต์หลักของการเติบโตทางเศรษฐกิจสหรัฐตามที่วัดโดย จี ดี พี และการที่หุ้นปรับลดลงอาจขัดขวางการทำงานของเครื่องยนต์นี้ เนื่องจากในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเมื่อเงินเฟ้อกัดเซาะกำลังซื้อของครัวเรือนในสหรัฐ ผู้บริโภคที่มีฐานะดีกลับเพิ่มสัดส่วนในการจับจ่าย ซึ่งได้รับแรงสนับสนุนจากตลาดหุ้นที่เคยพุ่งแรงก่อนหน้านี้ Health Equity ร่วงหนักกำไรได้รับผลกระทบจากภัยไซเบอร์และการทุจริต หุ้นของ Health Equity ร่วงลงในวันพุธหนึ่งวันหลังจากผู้ดูแลบัญชีเงินออมสุขภาพรายนี้ รายงานกำไรที่ต่ำกว่าประเมิน และให้แนวโน้มที่อ่อนแอเนื่องจากต้องรับมือกับต้นทุนที่เพิ่มขึ้นจากกิจกรรมอาชญากรรมที่มุ่งเป้าโจมตีบริษัท บริษัทรายงานกำไรต่อหุ้น อี พี เอส แบบปรับปรุงในไตรมาสที่ สี่ ของปีงบประมาณ สองพันยี่สิบห้า ที่ ศูนย์จุดหกเก้า ดอลลาร์ ขณะที่นักวิเคราะห์ที่สำรวจโดย Visible Alpha คาดไว้ที่ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง ดอลลาร์ ด้านรายได้เพิ่มขึ้น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบรายปีสู่ระดับ สามร้อยสิบเอ็ดจุดแปด ล้านดอลลาร์สูงกว่าที่คาดการณ์ ในบทถอดความการประชุมนักวิเคราะห์ที่ AlphaSense จัดทำ ซี อี โอ สกอตต์ คัตเลอร์อธิบายว่าเช่นเดียวกับบริษัทการเงินอื่นๆ Health Equity เผชิญภัยคุกคามไซเบอร์ และการโจมตีโดยการทุจริตจากผู้ไม่หวังดีที่ใช้เทคโนโลยีเทคนิคและวิธีการที่ซับซ้อนมากขึ้น คัตเลอร์ระบุว่ากิจกรรมดังกล่าวทำให้เกิดค่าใช้จ่ายด้านการบริการที่เกินปกติ ซี เอฟ โอ เจมส์ ลูคาเนียระบุว่ากำไรขั้นต้นถูกหักไปประมาณ สิบเจ็ด ล้านดอลลาร์ เนื่องจากค่าใช้จ่ายด้านการบริการเพิ่มเติมที่เกิดขึ้น เพื่อปกป้องสมาชิกและชดเชยให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการทุจริตขั้นสูง รวมถึงเพื่อช่วยเหลือสมาชิกในช่วงที่เราควบรวมผู้ประมวลผลบัตร Health Equity คาดว่ากำไรต่อหุ้นแบบปรับปรุงตลอดปีจะอยู่ที่ สามจุดห้าเจ็ด ถึง สามจุดเจ็ดสี่ ดอลลาร์ และรายได้ระหว่าง หนึ่งจุดสองแปดศูนย์ พันล้านดอลลาร์ ถึง หนึ่งจุดสามศูนย์ห้า พันล้านดอลลาร์ ขณะที่ Visible Alpha คาดการไว้ที่ สามจุดหกหก ดอลลาร์ และ หนึ่งจุดสามศูนย์สอง พันล้านดอลลาร์ ตามลำดับ หุ้น Health Equity ปรับลง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ในการซื้อขายล่าสุด และเข้าสู่แดนลบเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา Signet พุ่งแรงจากกำไรแข็งแกร่งคาดการสดใส หุ้น Signet Jewelers พุ่งขึ้นกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ช่วงเช้าวันพุธ หลังผู้ค้าปลีกเครื่องประดับรายนี้รายงานกำไรและยอดขายที่ดีกว่าที่คาดการไว้ พร้อมคาดการเชิงบวกและประกาศแผนลดพื้นที่อสังหาริมทรัพย์ เจ้าของแบรนด์เซล จาเรตและเคจิเวลเลอร์รายงานกำไรต่อหุ้นแบบปรับปรุงในไตรมาสที่ สี่ ของปีงบประมาณ สองพันยี่สิบห้า ที่ หกจุดหกสอง ดอลลาร์ ขณะที่นักวิเคราะห์จาก Visible Alpha คาดไว้ที่ หกจุดสองห้า ดอลลาร์ แม้ว่ารายได้ลดลง หกเปอร์เซ็นต์จากช่วงเดียวกันของปีก่อนมาอยู่ที่ สองจุดสามห้า พันล้านดอลลาร์ และยอดขายสาขาเดิมลดลง หนึ่งจุด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขดังกล่าวยังคงดีกว่าที่คาด ซี อี โอ เจ เค ซีแมนซิกยกความดีให้กับความหลากหลายในสินค้าหลักตามจุดราคา และยังได้รับอานิสงส์จากเทรนด์สินค้าแต่งงานที่ดีขึ้น ซีแมนซิกกล่าวเพิ่มเติมว่าบริษัทได้รับประโยชน์จากกลยุทธ์ Grow Brand Love เพื่อขยายธุรกิจ ซี อี โอ และ ซี เอฟ โอ โจนฮิลสันระบุว่าภายใต้แผนปรับโครงสร้างซิกเน็ตมุ่งเน้นที่การปรับปรุงพื้นที่อสังหาริมทรัพย์ และคาดว่าจะโยกย้ายสาขาในห้างสรรพสินค้ากว่า สิบเปอร์เซ็นต์ออกไปยังพื้นที่นอกห้าง และช่องทางอีคอมเมิร์ซในช่วง สาม ปีข้างหน้า บริษัทคาดว่ารายได้ไตรมาสปัจจุบันจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า พันล้านดอลลาร์ถึง หนึ่งจุดห้าสาม พันล้านดอลลาร์ และยอดขายสาขาเดิมจะทรงตัวถึงเพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ Visible Alpha คาดไว้ที่ หนึ่งจุดห้าหนึ่ง พันล้านดอลลาร์ และเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ตามลำดับ แม้จะปรับขึ้น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ในช่วงเช้าวันนี้ หุ้น Signet Jewelers ยังลดลงมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมา เจเนอรัลมิลร่วง เหตุยอดขายและแนวโน้มอ่อนแอ หุ้นเจเนอรัลมิลปรับตัวลงในการซื้อขายช่วงเช้าวันพุธ หลังยักษ์ใหญ่ผู้ผลิตซีเรียลรายนี้ออกแนวโน้มเชิงลบและรายงานยอดขายรายไตรมาสต่ำกว่าคาด ผู้ผลิตซีเรียลลัคกี้ชามและฟรุตโรลอัพรายนี้ระบุว่ายอดขายในไตรมาส สาม ของปีงบประมาณ สิ้นสุด ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ต่ำกว่าความคาดหมายเนื่องจากแรงกดดันต่อสินค้าคงคลังของผู้ค้าปลีกในธุรกิจค้าปลีกอเมริกาเหนือและธุรกิจสัตว์เลี้ยงอเมริกาเหนือ การชะลอตัวในกลุ่มขนมขบเคี้ยวในสหรัฐและความต้องการที่อ่อนลงในช่องทางอาหารนอกบ้านของสหรัฐ เจเนอรัลมิลรายงานยอดขายสุทธิ สี่จุดแปดสี่ พันล้านดอลลาร์ลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบปีต่อปี และต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดไว้ที่ สี่จุดเก้าหก พันล้านดอลลาร์ ตามข้อมูลของ Visible Alpha ขณะที่กำไรต่อหุ้น อี พี เอส แบบปรับปรุงที่ หนึ่ง ดอลลาร์ลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบในสกุลเงินคงที่ แต่ยังสูงกว่าค่าเฉลี่ยคาดการณ์ที่ ศูนย์จุดเก้าห้า ดอลลาร์ เจเนอรัลมิลซึ่งระบุว่าคาดว่าความไม่แน่นอนทางมหภาคจะยังคงส่งผลกระทบต่อผู้บริโภคในไตรมาส สี่ ได้ปรับลดแนวโน้มสำหรับปีงบประมาณ สองพันยี่สิบห้า ลงเช่นกัน ขณะนี้บริษัทคาดว่ายอดขายสุทธิแบบออร์แกนิกจะลดลงระหว่าง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ถึง สองเปอร์เซ็นต์เทียบกับเดิมที่คาดว่าจะทรงตัวถึงเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนกำไรต่อหุ้นแบบปรับปรุงคาดว่าจะลดลง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ถึง แปดเปอร์เซ็นต์ในสกุลเงินคงที่ จากเดิมที่คาดว่าลดลง สองเปอร์เซ็นต์ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ นักวิเคราะห์คาดว่ายอดขายจะลดลงประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์และกำไรต่อหุ้นแบบปรับปรุงจะเพิ่มขึ้นราว สองเปอร์เซ็นต์ หุ้นเจเนอรัลมิลซึ่งสูญเสียมูลค่าไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ในรอบ สิบสอง เดือนก่อนเข้าวันพุธลดลง สามเปอร์เซ็นต์ในการซื้อขายล่าสุด จับตาระดับราคาหุ้น Nvidia เหล่านี้ หุ้น Nvidia ปรับตัวขึ้นในการซื้อขายก่อนตลาดเปิด หลังจากร่วงลงในวันอังคารภายหลังการกล่าวสุนทรพจน์หลักที่หลายฝ่ายจับตา โดย ซี อี โอ เจนเซนหวงในงาน จี ที ซี ของผู้ผลิตชิปรายนี้ ในระหว่างการนำเสนอยาว สอง ชั่วโมง หวงได้เปิดเผยแผนงานของบริษัทในช่วง สอง ปีข้างหน้า ให้ข้อมูลอัปเดตเกี่ยวกับชิปรุ่น Blackwell และรุ่นถัดไปที่ชื่อ Rubin พร้อมทั้งสาธิตเทคโนโลยี เอ ไอ ล้ำสมัยสำหรับหุ่นยนต์ และการสื่อสารโทรคมนาคม หวงยังประกาศความร่วมมือใหม่กับ General Motors เพื่อฝึกโมเดล เอ ไอ ในการผลิต กระแสการประกาศต่างๆ เหล่านี้ยังไม่เพียงพอที่จะกระตุ้นความเชื่อมั่นของนักลงทุน หุ้น Nvidia ซึ่งร่วงลงราว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก่อนที่ ซี อี โอ จะเริ่มพูดปิดตลาดลดลงมากกว่า สามเปอร์เซ็นต์โดยนักลงทุนจะเฝ้ารอข้อมูลเพิ่มเติมจาก Nvidia ในขณะที่งานประชุมจะดำเนินต่อไปอีกไม่กี่วันข้างหน้า นับตั้งแต่ทำจุดสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในเดือนมกราคม หุ้น Nvidia เคลื่อนไหวอยู่ในกรอบขาลง อาจกำลังอยู่ในช่วงสร้างฐานก่อนที่จะกลับมาสู่แนวโน้มขาขึ้นในระยะยาวเมื่อไม่นานมานี้ ราคาหุ้นพบแรงซื้อใกล้เส้นแนวโน้มด้านล่างของกรอบขาลง แม้ว่าการเคลื่อนไหวของราคาจะยังคงไม่คึกคักก็ตาม ขณะเดียวกันดัชนี อาร์ เอส ไอ ยังคงอยู่ต่ำกว่า ห้าสิบ บ่งชี้โมเมนตัมที่อ่อนแอ นักลงทุนควรจับตาระดับแนวรับสำคัญของกราฟ Nvidia ที่บริเวณ เก้าสิบหก ดอลลาร์ และ เจ็ดสิบหก ดอลลาร์ รวมทั้งแนวต้านสำคัญใกล้ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ดอลลาร์ และ หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ เพื่อนๆนักลงทุนสามารถสนับสนุนช่องไอเดียลงทุน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ด้วย สี่ ช่องทางง่ายๆ ดังนี้ หนึ่ง กดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์ใต้คลิป สอง สมัครเป็นสมาชิกช่องเพียง ห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้น สาม ผ่าน คิว อาร์ Code พร้อมเพย์ตามที่แสดงในหน้าจอนี้ และ สี่ ผ่านปุ่ม Super Thanks ขอบคุณมากๆครับ